รู้จักออมกรณ์นภัส นางเอกดาวรุ่งคนใหม่ ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เชื่อว่านาทีนี้หลายคนต้องเคยเห็นหน้าตาของสาวสวยอย่างออมกรณ์นภัส นางเอกสาวดาวรุ่งคนใหม่ของช่อง 3 จากซีรีส์ใจซ่อนรัก The Secret of Us ซึ่งทำให้แจ้งเกิดคู่จิ้นหลิงออม เป็นประวัติศาสตร์แฟนคลับล้นตึกมาลีนนท์ วันนี้ข่าวสดออนไลน์จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนักแสดงสาวคนสวยมากความสามารถคนนี้ ออมกรณ์นภัส ผู้รับบทน้องเอิญกันให้มากยิ่งขึ้น โดยประวัติส่วนตัวของออมกรณ์นภัสนั้นคือ ชื่อ ออมกรณ์นภัส เศรษฐรัตนพงศ์ เกิดวันที่ 27 พฤษภาคม 2545 สูง 175 เซนติเมตร คุณแม่คืออดีตนักแสดงดัง ก้อย นฤมลพงษ์สุภาพ คุณพ่อคือ ปนตพงษ์เศรษฐรัตนพงศ์ ทายาทรุ่นที่ 2 ของบริษัทเศรษฐชนจำกัด มีน้องชาย1คน ประวัติการศึกษา ประถมศึกษาโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัย มัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนมัธยมปัญญารัตน์ มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ หลักสูตรนานาชาติ ผลงานในวงการบันเทิง เธอได้เข้าสู่วงการบันเทิงผ่านการคัดเลือก จนได้เข้ามาเป็นนักแสดงซีรีส์วัยรุ่น สุดรักนักการโรงแรมทางช่อง 3 เมื่อปีพ.ศ. 2562 และในปีถัดมาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 โดยผลงานของเธอจะมีดังนี้ จาก 0 ถึง 10 ปี 2564 เกมล่าทรชน 2564 รับเชิญพราวมุกปี 2564 รับเชิญดวงตาที่ 3 2564 อ้ายค่อยฮักเจ้า 2565 ใต้เงาตะวัน 2566 มาตลดา 2566 แขน 2566 ดวงใจเทวพรหมตอนละออจันทร์ 2567 แจ้งเกิดเต็มตัวกับซีรีส์ใจซ่อนรัก ซีรีส์ sapphic เรื่องแรกของทางช่อง 3 เป็นกระแสมาแรงตั้งแต่ยังไม่ออกอากาศสำหรับ The Secret of Us ใจซ่อนรัก และเมื่อออกอากาศก็ยิ่งทวีความปัง ส่งผลให้นักแสดงนำอย่างหลิงหลิง และออมนั้นกลายเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังระดับนานาชาติกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าทั้งสวยและมากความสามารถจริงๆเลยเลยค่ะ ทางทีมงานเราขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ